เฮ็ดหยังก็เถอะ
เบิ่งดูค่ะต้มเห็ดขมเรียบร้อยแล้ว น้ำดำปื้อๆเห็ดขมเทา <laughs> คุณน่ะ สิเลือกของฝากก้อนก็สิได้เมื่ออันยังก็ สิได้เมื่อเนี่ยสิเอาไฮเมเตี้ยไปแกงแซ่บๆอยู่ซ่องอร่อยนัวกับแซ่บเสยสูเด้อหรือแต่ว่าเพิ่นสิไปก้อยกันอันให้เพิ่นก้อยดอกล่ะแล้วเสริมสิเลือกดอกซุ้มแบบยังเป็นดอกอยู่ เนี่ยพี่น้องเสีย อันนี้ดอกเป็นดอกเป็นดอกเนาะ
เดี๋ยวแซ่บ
เอ้ยงามบ่พี่น้องเด้บัดเฮาเก็บกับว่าเฒ่าอยู่ แต่ว่าพอมานี่เนี่ยดอกเสียเบนไปแวะคือดอกไม้เนี่ยแซ่บเด้อเด้อมันปืนๆดี
ไม่ ไม่
อันนี้เป็นปืนนาเขาก็เอา สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นสร้างมักกันอาจจะได้ดอกใหญ่ดอกน้อยค่ะกันไปมาเด้อค่ะปีนี้เสริมบ่ได้เฮ็ดฮอดสาวโลเลยนี่ต้มแล้วน่ะ นี่แหละยังอยู่น้ำกันนี่แหละพี่น้อง ฝนกระตกตกค่ะ
นี่ของฝากของฝากของตอนแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่สาวค่ะแซ่บเสยสูพี่หนุ่ยเนาะค่ะแล้วกับพี่มอน ครัวชัวแน่
ตัวแน
่ มื้อนี้มาเล่นน้ำกันค่ะ มามวนมาซืนน้ำกัน มาเล่นน้ำกันนี่พี่น้องกับสิเข็นหมดสาวเสริมท้ายคลิปนี่
มาเอาเห็ด มาขอเห็ดมาแกงความพูดแล้ว
บ่แม่นหยังดิเนี่ยพี่น้องคันได้มาเราจะต้องท้ายคลิป
เถอะ
แม่
เห็ดแลกเนื้อเถอะ
คิดถึงเขามาสาวเสริมมาคิดฮอดคิดถึงกันซื่อ
เอาเห็ดแลกเนื้อ
โอ้
โอ้โห
มื้อนี้กินเนื้อกับพี่หนุ่ยไปเบิ้งค่ะทั้งกินทั้งตบกัน
เอาเห็ดแรกเนี่ย
แซ่บแล้วจะได้ตบกันค่ะ
ทั้งกินทั้งตบกันทั้งลูกนี่เหยียบอันยังก็เหยียบเท้ากันไว้พุ่
เออ
น
เน็กกันไม่ว่าสั่นนะ
นี่กันไว้เปอร์ซัน เลือกไหมเลือกช่วยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เอาไปเลาะไหมไปเลือกเร็ว
เลือกไปไปก้อย
เอาดอกปืนๆเนี่ยได้
สิมาใส่เอาดอกปืนๆหมายความว่าจังได
เอาที่เป็นดอกอยู่น่ะ
นี่บ่
มีขามีขา
มีขามีดอกครบยังเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญอยู่
มาเรียนงานอยู่แบบนี้บ่
โอเค
โอเค
เอามาถามไปจะตีกัน
เลือกไปเลือกมาจะจบกันนะ
ไปช่องได้กันทีโต๊ะกันแบบนี้
โอ้
เออมีแต่นักเลงแท้เดี๋ยวนี้
เป็นบ้านไปบอกพี่น้องว่าโอ้หักเองกันตุ้มโฮม
<laughs>
ตุ้มโฮมกันเหมือนทุกช่อง
ฮักแพงกันแบบใดคันบ่มีตีนได้บ่ลูก
ได้แต่ว่าคันดอกปืนๆเนี่ยจังสิ
อ๋อ
อันนี้เละแน่ไม่ต้องให้เพิ่นดอก
อ๋อเข้าใจแล้ว เอาปืน
ดอกสีหนาๆแน่เขากันยังกินแซ่บๆมันก็แซ่บ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คันเละหลายกว่ากับสิเสียซื้อสาวเฉิมเอาดอกอันเละให้หลายเนาะถ้าสิแกงว่าอุ่นตุ้นหลาย
อ๋อ มี มีพี่น้องบ้านหักข้ามอยากได้เห็ดขมกับเธออยู่
จ้า
เมื่อหนานได้ไลน์ไปปั่นขายเด้อ
ได้หลายแล้วกันเนี่ยเอามาฝากแม่น้ำแน่บัดเทือเขาเลือกได้หลายเด้
เออโอเค
มาตอนแม่น้ำต้นเธอแม่อยาก
เออ แม่อะไรแม่ห้าง ว้าย
ห่างแท้มาเนี่ย
ต้องเห็นว่าถือปะเนี่ยเอา
อ่ะ
นี่ดอกสิเนาะมันไต่
เอาลงเลยบอกพี่หนุ่ย
เออ
ฮะ
นี่จังสิก็ยังเสียบอยู่นี่
ลงเลยบอก
ไปยัง
ไปก่อนนะ
ผู้มัก
โพสเลยบอก
ผู้สาวเสริมเนี่ย
ลงเลย
มักดอกอุ่นตุนเนาะค่ะ
โอ้ยเสียเวลา
แซ่บ
ลาบเห็ดขมเฮิน
ลาบก้อยก็แซ่บ
ก้อยก็ได้
โอ้แกเอาไปก้อยไหมแกกินเป็นไหม
ก้อยเลย
เอออยากกินก้อยเห็ดขม
เออดิ
แกงเส้นหน่อไม้
แสบเด้อก้อยอะ
ก้อยเลย ไม่ต้องแกงก้อยแบบคือลาบนี่
ดอกน้อยๆนะอยากกินอย่างเงี้ยดอกแบบเนี้ย
เออ
น่ารัก
คุณน่ะนางมักดอกน้อยๆน่ารักน่ารัก
มากดอกน้อย
จะมักเด็กน้อยเป็นบ้า
เว้
เอ้
ว้า
ย
ย
ย
เธอจะไปโยงสั่นบ่ได้อ่ะหยุดแล้วหยุดมา
อาน้องยุดมาล่างซอยกันเอาพี่ ดอกไหนน้องยุดจะกินเอาแล้วเด้อ
นี่กี่บางบ่ล่ะ
เลือกเอาเลยเด้อฝากไปเตี้ยน้ำ
เลือกเอาแล้วเด้อ
โอ้ยซอยกัน
เอาเบิร์ดดีแล้วสนะ
ก็สิเลือกให้ยังล่ะตี
ล้างมือละ
สาวหลักก็เรียกตัวเนาะบ่บางอันมันบ่เป็นสิ้นส่วนไรส่วนก็บ่อยากเอาฝากไปเด้อ
บ่เท่ากับอันนี้คือเรา
โอ้ย
เอา
ไปปาดคือเก้าตี
เออไปต้มอีกรอบ
เห็นว่าแบบนี้ป่ะ
ว่าแม่ยังดอกกันฝากมันสิเหมิด
ว่าตัวตรงเป็น ดอกแล้วเนาะ
อ๋อ เวลา
อันโค่นมันน่ะได้บ่
ขามันน่ะบ่ อู้ใดมาเอ้ยมันมีเด้อพี่น้องมันมีแบบอันคนมาขา
มาแต่ขาน่ะ อีว่ะ
พ่อเด้อเนาะพ่อมาขา
ระวังว่าทางหย่ำมันหย่ำฟึดฟึด
แม่น
อ๋อมันกึบกึบ
ฟึดดี
โอ้ยข่อยกับมักดอกคุณล่ะข่อยก็
ฉันก็มักขาดิคันบ่ครบขาฉันก็บ่ม่วนดิ
เอา บ่า
อืม
เก้าเกมาเถอะ
สีขาสีขา
แม่น แม่นว่ะ
ตายละฉันก็รู้จักเก้าเก
อย่าแล้วเจน่ะ
อย่าฟาตบกันครับอย่าฟาตบกัน
คือเห็นฝ่ามือฉันมันเลย
เอา จะพาตรงกันจะพาตรงกัน
อดไปก่อนครับอดไปก่อน
เปิดมาเกี่ยวเด้อ
โอ เค
เราลงกันนั้นหนูปัวละ
ห่วยไม่เห็นข่อยไม่เห็นข่อยย้ำใดกับว่าแต่อีบ่
เออ
ปัว
สวยอีบ่สวยเนาะ
เออ
ไผล่ะ
เออ
ว่าก็แค้นฝังหุ่นอายุเด้
ข่อยกระทีบลงน้ำ
ผู้ใด
วันนี้ไม่ต้องถีบในบ้านสุกตกนี่
เทื่อนึง โดดลงหัว
ยี่ต่อวะ
โดดลงหัวเอามือกดลง
เนาะ น้องยุทธจะซอยผู้ใด
เดี๋ยวจะทายกี้ใหม่แต่นะ
โอ้ตายแล้วเออน้องยุทธไทยเก็บเด้อ ทั้งสี่ก็เซฟด้วยเนี่ยหนูมากินทั้งสี่เลย
มา
โอเคเนาะเอาดูเนาะเอา
เอาเลยเลย
พูดเดียวรอด
แต่ว่ามันไม่ได้ยำนะ
เอาวัฒนะ เอาวัฒนะ
ให้ว่าของเถ่าบ่เสพเสพเด้อ
แซ่บ
แมน
ว่าต้องได้ยำกลืนลุดลง
ลืดลืดเลย
อุ้ยแมนผู้น่ะเชิมผู้ละคนน่ะแมน
ลึดลึด ลึดลึด
แมน
เอามีผู้เฒ่าอยู่บ่อยู่นี่
แมนดังดัง
บาบ่มีนะ
ก็มีนะ
เบื้องหน้าไม่ได้พูดหน้าใส
คุณเจ้าสาวคุณเจ้าสาว
วัยรุ่นเดียวกัน
คืออายุสั้นคืออายุทอกันอยู่เนี่ยเนาะ
วัยเดียวกัน นี่เห็ดขมน่ากินมาก
แมนบอก
ตอนแรกมันก็จะบ่มุนดอกค่ะมันก็สิมุนตอนเฮาสาวใส่กันนี่แหละ
เลือกไปเลือกมาได้เบิดครับ
นี่แบบนี้นะ
วัฒนดอก
มีมาโต๊ะเลย
ได้เบิดดอก
ที่นี่มาโต๊ะ
ไม่ฉันมี size mini อยู่นะ แต่ว่ามันแพ็คแข็งไปแล้วไง
ฉันอยากกินไซมินิ
วันแรกมันก็ได้มินิเก็บสองกระต่ายได้4 โลอ่ะเธอ size mini น่ะ
สาวเสื่อม
ปาสัตว์กันนั่นสิบอกว่าได้หน่อย
อันซ่อนเนาะได้เทื่อละเป็นกระสอบก็มีเว้ย
เออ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 มื้อนั่นน่ะจำได้อยู่
นี่ นี่วันแรกจะมีแต่แบบนี้นี่
วันนี้กินแบบนี้แหละ
โอ้ยมันแสบเลยนะ
น่ารัก
เอาเหรอโอ้
กึบกึบ แล้วทุกคนมากหรือว่า
มากินเห็ดหน่อย
มันกึบกึบ
เล็กน้อยกับแซ่บให้ต้มไม่จืดนะพี่น้องนี่ล่ะ อันมันกับว่าจืด
เอาไปก้อย
เอาส
มือนี่ FC โทมัสสองท่าน บอกให้สาวเฉิมไปเก็บที่จังหวัดเพชรบูรณ์หลายกระดอกกระเดือก
บอก
โอ้เป็น
สาวเฉิมเพราะอย่าไปนี่มีคนขับรถให้นี่สาวเฉิมจะไปอีหลีเนี่ย
เธอเธอแล้วแบบนี้มันจะเป็นเห็ดจังไหน
บ้านสาวเฉิมเนี่ยรวยอันรวยเลยแหละขั้นได้หลายปะนั่น
เธอถ้ามันเป็นสีเป็นจังไหน บ่อันนี้นะ
มันเก่งได้เมิดแต่ว่าฉันก็อยากเอาดอกงามแน่ฝากนะเออ
อ๋อเอาไว้นี่ก่อนมันบ่
ของฝากของฝาก
ของฝาก
อ๋อของฝากเขาเอิญ
เอาข้างนี้เอาแต่ขาลง
อืม
สงสัยอยากกินขาเพราะมันก็เป็นอาทิตย์
แม่เตี้ยด่ากินตั้งขานะลูกสายเลือกตั้งขาไปไหน
เดี๋ยวโอ้ยก็บอกหน่วยมันแน่
เอาไปก้อย
ก็เสียบ
แซ่บขึ้นอย่าง
ลองก่อยเบิ่งนะครับลองก่อยเบิ่ง
อยากกินก้อยเว้ยเด้อ
แกงซื้อน้ำใหม่ก็แซ่บ
เออก้อย
อันถืออีกเพิ่นบอกเองก็ทอดซั่น
ทอดน้อง
ฮะ
ทอด
ยุทธเออเราเอสเนี่ย
ชุบแป้งทอด
ทอดแบบ
อู้ลืม
หมักก็ดี
เออ
บอก
ทอดจังไหน
เอาบ่
ไม่ชุบแป้ง
หมักก็ดีนะทอด
คลุกใส่รสดีแล้วทอดเลย
ทอดเลยกรอบแซ่บ
ต้องล้างแห้งก่อนบ่
มันจะอร่อยบอสัน
อะไร
ลองบ่เฮาลองบ่
ลองมาอย่าลองให้กินมานี่
ทอดเออ
เห็ดนี่เหรอ
เออ
แปลกว่ะ
แม่
แม่น
ลองไหม
ทอดนะ
ลองไหม
ทอดกรอบๆจำแจวเนาะ
หมักใส่รสดี
เออลองลองลองอยากลองอยู่
อยากลองอยู่
เอามือแรงดิบ่
เหรอเอามือแรงเลยไหม
ลองไหมล่ะ
เออน้องยุทธเอาตะขาอีหลี
บ่ขามัน
มีหลักฐานอยู่ผู้ใดเป็นคนเลือก
แข็งแรงไง
โอ้น้อง
บอกว่าเพิ่นให้ก็ดีใจแล้ว
เหมือนเห็ดบานเด้ เหมือนเห็นบ้าเป็นฝากประพรน่ะนะ มือที่สองน่ะ
อืม
กำลังพอดีเนาะพี่มอนมาบ้าบานเยี่ยมเงี้ย
แม่นโอ้กำลังพอดีครับ
บานยิ้มแยะ
อือ
แต่หนูมักจริงๆมาเนี่ย แต่ละบัมเธอถุงมาปะ
เอามาครบไปแล้ว
คุณอยู่ห่างอมเด้
ถุงกันร้อนน่ะ
เอามาพร้อมอยู่
เห็นอยู่ว่าหั่นน่ะ
นี่
อ๋อ
เอออยู่หั่นล่ะ
กี่ถุงน่ะ
มันต้มใส่หยังใส่บักแข้งบ่
มีเมิดอันบักแข้งใบสีดาบักกล้วยแล้วจะสูตรไผ่
บ่ เออใส่บักกล้วยเห็นมันต้มใส่บักกล้วย
แล้วจะสูตรไผ่เนาะ
บัดใดบัดที่แน่ๆก็คือเอาแนวฝาดๆไปใส่มัน
เนียน พี่จะร้องนั่นคันเป็นวานน้อ
อันนี้
เอา
ไหวบ่เพลงนี่อุ้ยเขาจะร้องบ่บ่ำเทื่อน่ะ เขาก็บ่ต้องเอาน้อไหวที่เพิ่นกินไง
แกงใส่หวายบ่
อ๋อ
อืม
เอาล้ำน้อไหวมันก็สิบ่ขมอยู่บ่เนาะ
เออ
ผมเบิร์ดนั่นแหละน้องหวาน
มาต้มใส่เลยลองไปสูตรเบิ่งว่ามันตัดกันบ่
โอ้แต่เสียบใส่ถุงละ
ในบัก
นี่ยางยางอมยางยาง
ใส่ถุงมาเป็นตัวแซ่บอีก
โอ้มายางให้หน่อยเอง
ในบักขามเด้กับฝาดด้วยกันลอง ต้มใส่
อันนี้ได้ต้มได้ ใส่มะขาม
นี่เด้ภาษานี่ได้ไปต้มใส่หนังรสฝาด
แล้วฝาดนั่นมันน่ะเออแต่ว่า
อันนี้สุ่ม
อุ้ยสมมือฝาดนะ
เอาถุงให้หน่อยแกถุงนั้น
เลือดฝาดหลายมาติ
อันนี้หม้ออันนี้เอาไว้ให้พี่สาวก่อนจะลืมค่ะค่ะครับอันนี้พี่หนุ่ยค่ะถุงไง้
โอ ย
จ้
ขอบคุณ
อันนี้
า
ค่ะ
เขาเลือกคือเขาล่างก็คือบ่
ขอบคุณนะคะ
บ่
เอา
คุณได้
เอาแต่
ใหญ่
ของฝากนะพี่น้อง
จ้า
อันที่แบบว่า
คุณอ่ะ
ครับ
แก่นๆเถอะนะเขาเอิ้นนะ
ขอบคุณสาวเฉิ่มนะคะอุ้ยมามือ
ผมมึงไง
เอาจักแล้ว
นี่
แกง
ได้
เอาบ่
แกง
แบง
เอาเมื่อเก่งสู้พี่
แกงแกง
บ่แม่น
น้องเด้อ
แกงซูพี่นางมึงกิน
บ่ได้เลือก
ตามบ้านตามบ้าน
ได้ครับ
เอา
อืม
พาไปเบิ้ง
อันที่บ่เร็วๆน่ะ
ไปเบิ้งครับ
ว่าเห็นเนี้ยกินแซ่บ
เอาไปเบิ้งค่ะไปเบิ้งค่ะ
เดขามันกับบ่เหลวได้หรอ
บ่เอา
เสิร์ฟเซยสู
เอาขาไปแกง
จ้า
หยุดมาขา
ขามันอร่อยนะคะคนชอบนะ มันก็เป็นหนึบๆ
อืม
อันนี้มักสีขา
โอ๊ย
เธอ มักสีขาปุน่ะ
เออมักสีขา
โอ้
นั่นจบด้วยทีเนี่ย
เออ
ต้องหกหรือเปล่า
เออ
เนาะ จบเร็วอยู่ดอกล่ะเพราะว่าไงดู
เออ
เอาบอกอีหยังกันนี่
ว่าหยังกันเนี่ย
เออแม่น
ว่าเรื่องงัวหรือเรื่องหยังก่อน
ไงไปงมหอย
ว่าเรื่องนอนคุยกันสีขา
ไปงมหอย
ยังมาแล้วอีกที่นี่มันว่าสียังบ้านเมือบ่เนี่ยอุตส่าห์ล่างเห็นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิสวนกันไปใต้อันยังก็
กระปู
ได้ป
ใต้ปูอยู่ปุ่นน่ะ
ู อยากไปเห็นปู
คือเห็นเพิ่นขี่มอไซค์มาแล้วว่าเพิ่นจัดการเบิดแล้วบ่
พูดลงไปแล้ว มีหม่องไต่อยู่พาไปเบิ่ง
แม่นว่ามีหมองรับมันเนาะ นี่ได้
ได้แล้ว
โอ้ยงามเลย
1 กิโลพอดี 300 บาท
นี่น้องยูดเดี๋ยวของโอมมาให้ใหม่ ถุงนี่สิยุประมาณ
โลครึ่งไหม
สอง
2 นิดนิด
2 โลกับประมาณอู้โลละ 150 บาท
400 400 200 400พอดี
400แล้วจ้า
โอ้200 โอเค
<laughs>
มาเด้อ
400แล้วจ้า
แซมว่า โลละ200โอเคโอเค
อย่าบอกว่าเหมือนเมื่อวานอินบ็อกไปเนาะ
ว่า
แจ้งราคาด้วยจ้าพี่
สแกนเลยป่ะ
โอน
เฮ็ดน่ะ
เยอะ
บอ
โอนค่ะ
กลับบ้านถึงหนูท้วงแน่ยังไม่ได้ใจคาเห็ด
โอนค่ะ
อันนี้ฝากน้องยูทกับเมเตียค่ะ
เดี๋ยวสแกนนะ ขอบคุณครับขอบคุณ นี่ของฝาก
เดี๋ยวของโอมเอายังได้ตู้เย็นมาให้กันอันนี้ไม่ต้องเลือกมันละหละมันเห่าละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไปกินกับตำหุงซะให้โอมกินตำหุง
ส่ง QR code ไปได้
เดี๋ยวสิน้ำทวง6 ทุ่มครึ่ง
อันนี้ไปกินตำหุงโอมเหรอ
โอ้ คอยปิดเครื่องแล้ว
ไม่ฉันจะปิดเครื่องรัดเธอ
คอยปิดเครื่องแล้วคอยนอน
แบตเบิดอุ้ย
แบตหมด
แล้ว
แบตเบิด
เบ็ดเบิร์ตอนนี้พอดี
แบตเบิดพอดี
เอายังมาสาวเอานั่นบ่อมมาเสียดายเศษมัน
อะไรใส่
เอากระซ้อนมาหาเลยนะ เฮ็ดจมูกหมูถุงนึงค่ะฝากให้พี่หนุ่ยเมื่อแกงอี
โอ้บวกลาย
แน
กล่างเรียบร้อยเลยนะจ้า
่ ขอบคุณค่ะพี่น้องมึงดูได้หลายคนมูกูน่ะ
ขอบคุณค่ะ งามงาม
ผู้ใหญ่
ล่าง
ผู้ยิ่งใหญ่โตใหญ่แล้วก็ได้หลายคนมูพอ
หักหลายก็มูหรือเปล่า
ล่างเรียบร้อยบัดสิแกงเขาก็ล่างออกอีกหน่อยนึงจ้า
โอเค
สิถามมึงคลิปตอนตบกันอยู่
อันนี้ของปลาไปเลาะเด้อบัดนี้เด้อ
เจิบเจิบโอนหลังเที่ยงคืนเด้อ
เที่ยงคืนเด้อ
ยังคืนนอนแล้วปิดเครื่อง
หานอนมืออื่นจะไปน้ำเอาเห็ดคืน
บอ ฉันรู้ได้ว่าใครอย่าง ใครเธอนั่นเธอเน็กฉันไปหันตอนนั้นมันบอ
บ้า
ตอนกินซอยจูน่ะ
เอาเสมอกันซะนะ
เออ
สมานได้ค่าเนื้อพร้อม
ว่า
เอาอีกถุงนึงเอายุดใส่บังเอาถุงนั้นก็ได้จ้านั่นแหละถุงนั้นก็ได้จ้า
ถุง อันนี้บ่ ไม่ใช่ได้อีหลีบ่
ได้อันพี่ใส่เห็ดนะ
บ่
ก็เลยล้างไว้ว่าจะใส่เห็ด
อุ้ยเฮียลงน้ำแล้วอุ้ยลงน้ำแล้ว
นี่เดี๋ยวเธอใส่มินิของเธอเอาไปก้อย
มา
โอ้นั่งเล่นก้อยแซ่บ
เดี๋ยวฉันจะเลือกให้อีกเอาเมื่อไหร่แม่น้ำด้า
ป้าสาวเฉิม
โอ้ยกิน
ให้สิ่งนี้กับเฮา
วนละ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าจะได้สิ่งนี้ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้สิ่งนี้กับสาวเฉิม
เออ นี่อู้แล้วให้เฮ็ดผม
ข่อยก็เลือกให้เจ้าอีกก้อน
เอาเลยเอาโอ้บ่ยากมื่นกับแกงละ
ไม่อยากเพราะว่าเจ้าบ่ได้เก่งเป็นบ้า
เฮ็ดสม
แมนแมน
ทำสมเฮ็ดผม
เพิ่นเฮ็ดสมอยู่ที่น้องยู
ว่าแต่ได้ของฝากนะก็ดีใจละ
ครับแมนแมน
เพิ่นก็เฮ็ดสมกินอยู่เฮ็ดได้คือกันเพราะว่าเขาต้มละ
มาเห็ดขมต้มเรียบร้อยละ
ผู้เพิ่นมักขมอำลำโอ้ยสิว่าหยังนี่แม่ไก่บอกแล้วเนี่ยนี่
อำลำเองเลยเถอะ
แม่ไก่แล้วอันหยังก็ได้มาน่ะแล้วต้มหน่อยนึงแล้วเราไปนึ่ง ยิ้วกินกับแก้วสมรสผู้เพิ่นมักน่ะ
อืม ขอบคุณหลายๆเด้อสาวเฉิมสวยใจดีน่ารัก
จ้า อันนี้คือบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวก็ยังไม่ได้เบิ่งหน้าเจ้าว่าเราก้มอยู่
เออ ต้องถึงกับเสื่องตาเบิ่งเลย
ฉันไม่ได้ว่าเธอบ่สวยเลยเธอสวยเห็นบ่ฉันว่าเธอบ่สวยเธอก็สวยวันสวยขึ้นอยู่ดีล่ะ
เอ อ
อ่ะ
ว่าจะลืมเบิ่งว่าเธอเว้าอีหลีหรือเธอเบปากไปพร้อมเด็กช่วงเว้า
พักหลังนี้ พักหลังนี้พ่อหนาที่ตบด้วยกันนะ
โอ้
แก่งนี่
นี่สาวเฉิมนะสาวเจ้าแม่มัชรูมเจ้าแม่เห็ด
เรา สวยแล้วกะ
เจ้าแม่แบมบู
บึกบึนเนาะ
น่ารัก
เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดโลโก้เฮ็ดไว้อยู่
อืม
<laughs> ไปไหนเฮียนนั่นเอิ้นหยังก็เอิ้นสร้างนะมะไม้หยังก็
แกสลักไม่ไหมบ่
บ่อีหยังก็ล่ะเขาเอิ้นน่ะ
เฮ็ดเป็นอัน
ปั้นรูปเฮ็ดน่ะเออรูปปั้นเฮ็ด
รูปปั้น ข้างนี้เฮ็ดข้างนี้หน่อไม้บ่ได้
ใส่ปูไหม
ซุ่มเฮ็ดเป็นซุ่ม
<laughs> อันล่ะคันว่าเพลงสิไปจ้างคนมารอให้อยู่นี่พี่น้อง
ได้ละ โอเค
อะไรเด้อค่ะมีนะพี่น้องอันหลากหลายอันนี่ล่ะพี่น้องก็รู้อยู่ดอกล่ะว่าผู้ใดแน่เนาะมาเล่นมาตุ่มมาโฮมกันกะคือสะเสริมเกินไปที่แรกกันล่ะค่ะพี่แซ่บเสยสูแล้วก็พี่มอนครัวชัวแน่น้องยุทธอร่อยนัวป้าไปเลาะเนาะค่ะ
นะ
นี่ครับ
วันนี้ก็ได้ของฝากของต้อนนี่ล่ะเนี่ยบ้านสาวเสริมเนาะอันบ่ไปตัดเอาน้องใหม่อีกด้านน้องใหม่ก็หลายหลายค่ะยังไงกับฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องนะคะ